เมื่อกี้ผม เพิ่งว้ามาเปิดได้
เปิด
legendary ของตู้นี้ แบบธรรมดาผมยังไม่มี
ผมต้องการสี่ตัวโกลเด้นหนึ่ง
ใช่ golden เราได้บ่อย หรือว่ามันเป็นเพราะตัวทีมฮาโลวีน มันโหดเกินไปเราต้องถอดใช่ไหม แล้วก็
ผลิตแล้วก็
น่าจะใช่นะ วิธีดูแบบ ดูยังไง ให้คุณดู ถ้าดูและได้ตัว อะไรกะกะ ถอดมันทิ้ง ได้ตัวกะนะ
ดี legendary เอาหายไปไหนหนึ่งอะ
ทำไม
ดูยากหน่อย ไม่ออกเลย legendary
จิตดูนะ อย่าเผยความจริงให้มัน เดี๋ยวมัน เรามารบกวนการ เปิดมันเราเพื่อน
ชมคนอื่น ว่าเราเป็นคนเพิ่งเล่น แต่ก็ได้ตัวหัวนี้ legendary อ่ะ
แล้วก็ได้นี่ กา ที่สุดอีที นะ แล้วก็ได้กา
เมื่อก่อนนี่ต้องการเปิดตู้นี้ หา billion หนึ่งหายาก 7.5 billion โคตรหายาก
ดู ไม่ได้เอบิเลดากอนเลย ไม่ได้เอบิเลดากอนเลย
ดูจากหน้านี้ก็ได้
โอ้ ว้าวโอ้โอ้ โอ้
ได้ legendary เพชร
โอ้โอ้
จากนั้นก็ ไม่ออก ตอนนี้เรามี
เปิดแค่ 7ตัวก็ได้แล้ว
legendary 8
โอ้ โอ้
ลีลาก้อน
โอ้
เปิ
ครบแล้วนี่
ดแค่2ตัวแรกก็ได้
เปิดแค่ 3
แล้วแค่1 2 3 4ฮะอะไรนะ1 2 3 4ก็ถูกแล้วทำไมนับเป็น3วะนะ
โอเค ครบแล้ว 1 2 ขาดอีก
โอเด็ก ลบตัวดาวออกไปก่อน ลบตัวอีปิกออกไป เหลือแต่ลีเจนรี่ ไป ไปไป ไป ไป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  มา ไปเลยพวกนะ
เจ้าของคลิปลบไวกว่า ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ไป
แล้ว60ตัวใช่ไหม
พอเปิดปุ๊บ เทมันเพิ่ม ไม่ได้ เฮ้ย เปิดกัน ไม่อยากให้เราฟาร์ม อยากให้ฟาร์มใช่ไหม ทีมเทพไปได้เนี่ยมาเลย จะรอทำไมล่ะ มา
คูณตัง
คุณตังยังอยู่
10,000 ล้านหายไปอย่างง่ายดาย
เอา
เบิ้ล damage หน่อยไหมล่ะ เบิ้ล damage ตีโจมตีเร็วขึ้น
อยากให้ฟาร์มนี่เลย โอ้ได้ถุงด้วยฮะ ถุงมันอยู่ด้านใต้ โอ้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 ตายแล้วไปแล้วพวกนายขุดเลย โอ้ เอโอเอโอเอเอโอเอ เรียวเฮ็ดน้อยกว่าเทคคอย โหแฟนตาซี เวิลด์ ลืมไป ต้องถอดเพื่อเช็คว่าได้ตัวอะไร
โอ
ไปไปไป้ กูเกลียดอีปี จะเดากันได้ว่าผมพูดอะไร เดากันไม่ได้หรอก ก็ยังไม่รู้ จะไม่ให้เลยใช่ไหมตายตายตาย ว่าจริง ไม่อีก